นะครับ เนี่ย มีทั้งเปซากเปเก่าๆ แล้วก็เขียงหรือเปล่า เชี่ย ทุกคน นางจันนี่หว่า ใช่ไหม นั่นน่ะ นางจันนะ ขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าผมก่อไฟไว้ทุกคน เจอผมแล้วทุกคน ผมก็มีของดี ผมว่ามันก็กลัวไฟเหมือนกัน มา มา ไอ้สมิงชั่ว ไอ้สมิงชั่ว มึงโดนไฟไปไง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปบึงผีโพงนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณทางเข้าที่จะไปบึงผีโพงนะ เพราะว่าที่ผมมาวันนี้เนี่ย มันมีคนที่สัญจรเส้นทางตรงนี้หรือผ่านไปตรงเส้นทางบึงผีโพงเนี่ย เจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งนะ ซึ่งเขาทักทายหญิงสาวคนนั้นนะ แต่หญิงสาวคนนั้นกลับเงียบสนิทไม่พูดไม่จากับใคร ก็เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะไปที่ตรงนั้นนะ ดูว่าหญิงสาวคนนั้นยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน โอเค พร้อมแล้วก็เริ่มเดินทางไปที่บึงผีโพงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอาไป เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างอีกไกลเลยนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในเขตป่าที่คล้ายๆกับป่าเต็งรังนะ แต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ป่าเต็งรังนะครับตอนนี้ ซึ่งผมเนี่ยเดินมาค่อนข้างที่จะได้ไกลพอประมาณละ ก็เริ่มเปิดคลิปให้ดูกันต่อนะ ป่ามันโล่งๆยังไงไม่รู้นะ เขตตรงนี้ทุกคน ผมเริ่มจะสับสนกับเส้นทางแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอดูเส้นทางก่อนนะครับ ว่าจะเดินไปทางไหนได้ต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หามองรอบๆอยู่นะ ทุกคน เสียงไม้เนี่ยก็ ลมพัดเมื่อสักครู่เนี่ย เสียงมันคล้ายๆกับอะไรก็ไม่รู้นะร้องอยู่ บนต้นไม้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเส้นทางนี้แล้วกัน นะ เดิน หาที่โล่งๆไปก่อนนะครับ อีกาแอบเนียนมากเลย เจอไหมตรงนี้ ทุกคน ลูกพุทราป่าหรือเปล่านะกำลังออกผลเลยเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยเจอไหม พุทราป่านะ โอเคทุกคนก็ ผมเองอ่ะก็ไม่ได้กลัวอะไรพวก นี้แล้วนะเพราะว่าผมได้ ของดีมาจากท่าน ลุงเลี้ยงผีด้วยนะเมื่อวันก่อนผมไปหามา ท่านเนี่ยให้กับ ของดีกับผมมานะครับ คือประคำนะครับทุกคนก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้ายได้นะครับแล้วก็ให้ชีวิตเนี่ย ดีขึ้นนะ ก็ ท่านลุงเลี้ยงผีเนี่ย ให้ของนี้เพื่อป้องกันตัว นะให้ผมเนี่ย ได้มีของดีติดตัวเหมือนกับคนอื่นๆบ้างนะครับ ตอนนี้เข้ามาในเขตป่าที่มันแบบว่าเริ่มจะ มองไม่เห็น อะไรนะมองไม่เห็น เหมือนที่ผมเข้ามาแรกๆนะ ยังพอมองเห็นอยู่นะช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาเนี่ยมันยังพอ ให้เห็นกับพวกท้องฟ้าบ้างป่าโล่งๆแต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะ มืดทึบ ไปหมดแล้วนะ ในอย่าง ลมก็แรงด้วยนะตอนนี้ ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะตอนนี้ เพราะผมรู้สึกว่า ผมก็เดินเข้ามาไกล และก็เหมือนจะใกล้ถึงบึงผีโพงแล้วหรือเปล่านะครับ หรือ ที่มีคนเห็นหญิงสาวคนนั้นอาจจะเป็น ลุงผีโพง ทุกคน ดูดิทุกคน มันแบบว่า เริ่มจะทึบมากๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าป่าตรงเนี้ยนะ มันคล้ายๆกับพวกมาทำไว้เลยอะ ทำความสะอาดนะ มันโล่งๆแปลกๆยังไงไม่รู้ทุกคน คนสังเกตดีป่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยรกนะ มันแบบว่ามีการมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยไป ทุกคน ยุงเยอะมากๆ อุ้ย จู่ๆลมก็แรงมา แปลกๆนะครับทุกคน ตอนนี้ ดูดิ เสียงลมดังมาก เฮ้ย ดูดิ ลมแรงมากเลยนะ อุ้ย ดูกันดูดิ ลมแรงมากทุกคน จู่ลมก็แรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โอเคทุกคน เดี๋ยว ไว้ให้ถึงจุดที่ใกล้ถึงบึงผีโพงผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะตอนนี้ขอ รีบเดินทางออกไปให้ พ้นตรงจุดตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าผมรู้สึกลมมันแรงแปลกๆถ้าเกิดผมยังอยู่ตรงนี้นานเกินไปเนี่ย อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับผมนะครับ ก็อยากฝากพี่ๆทุกคนนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับก็ ฝากกดติดตามให้อีก ด้วยนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะผมมาถึง บึงผีโพงแล้วนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่า น้ำเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยนะ เมื่อครั้งก่อนที่ผมเคยมาณจุดตรงนี้เนี่ย น้ำยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ คนดูดินี่เกือบเต็มบึงเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะสำรวจรอบๆก่อนนะว่าหญิงสาวคนที่ คนอื่นพูดถึงหรือเจอเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะแล้วผมจะเข้าไปดู ว่ามันเป็นคนหรือมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ เราต้องรู้ให้ได้นะครับ ไป เดี๋ยวผม เลาะข้างๆนี้ไปก่อนเลยนะ ก็พยายามหามองรอบๆนะ เกิด มันเนี่ย แอบอยู่หรือมันรู้ตัวว่ามีคนกำลังมาหาตัวมันเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมขอเดินลงข้างล่างดีกว่านะ ไม่รู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะที่นี้ไม่ได้มาก็ค่อนข้าง นานมากๆทุกคน ไปหาดูรอบๆบึงไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับทุกคน ผม เจอ ร่องรอยอะไรไม่รู้ ของคนตั้งแคมป์หรือเปล่า นะครับเนี่ย มีทั้ง เปซากเปเก่าๆ แล้วก็เขียงหรือเปล่านะครับทุกคนตอนเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ ดูจากสภาพเขียงแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะเปก็ยังจะ ไม่นานเหมือนกันนะครับ รอบๆก่อน เผื่อมันมาข้างหลังผมจะได้ตั้งตัวทันนะครับ ถ้าผมยังไม่เจอฝั่งนี้นะ ผมก็จะ วนไปดู อีกฟากหนึ่งนะครับ เพราะผมก็ได้ยินเขาพูดกันมาว่า มันนั่งอยู่ริมบึงนะซึ่งไม่รู้ว่าริมบึงเนี่ย ริมฝั่งไหนแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ผมมาถึงละ โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยมือมันไปโดน ปุ่มปิดเปิดลดเสียงนะก็เลยหยุดคลิปไป ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายได้ปกติละ นะ เดี๋ยว ผมเองเนี่ย ก็จะเดินวนไปฝั่งนู้นแล้วนะ ซึ่งผมเองช่วงระหว่าง กล้องมันดับไปเนี่ยผมก็รอตรงนี้ด้วยนะก็ไม่เห็นมี อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปฝั่งนู้นนะ เดินเลาะบึงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอนะครับทุกคน ผมต้อง รู้ให้ได้ว่ามันมีอยู่จริง นะ หรืออาจจะเป็นแค่ คำ คนที่พูดเล่นกันอยากให้ มีคนเข้ามาที่นี่กันหรือเปล่า นะ เดี๋ยวผมก็จะเลาะริมบึงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ข้างใน ริมบึงฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ว่าใช่ กับที่คนอื่นพูดถึงกันอยู่หรือเปล่า นะครับ ไป ขอรีบเดินเข้าไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน ผมจะเริ่มถ่ายดูอีกทีตอนที่ผมเจอนะตอนนี้ขอรีบ เดินทางไปหา ตรงนั้นก่อน ไปทุกคน โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่ผมก็เดินไปรอบบึงแล้วนะก็ไม่เจออะไรผมก็เลยมาอยู่ตรงจุดนี้ก่อนมาก่อไฟไว้กองนะเพื่อไล่ยุงนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยุงเยอะมากๆเลยก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ดังมาจากไหนวะ เอ้าเชี่ย ทุกคนนางจันนี่ว่ะ ใช่ไหมนั่นน่ะ นางจันนะ มันมาทำอะไรที่บึงผีโพงวะ คนนี้หรือเปล่าที่ มีการพูดถึงว่า ชอบมาทำอะไรอยู่ริมบึงผีโพงนะ แอบก่อนแอบก่อนทุกคนนะ ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะ แอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่นี้ก่อน ใช่ไหมใช่ไหม มันกำลังหาอะไรสักอย่างเนี่ย ผมว่านะ ไม่รู้ว่ามันได้กลิ่นควันไฟของผมหรือเปล่าที่ก่อไว้เนี่ย มันหาอะไรอยู่วะทุกคน ผมเองก็ เฮ้ย มันเจอผมแล้วหรือเปล่า มันเข้ามามันก็ ไม่รอดเหมือนกันนะ จะปิดชีพมันเลยดีกว่านะครับทุกคน เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะ ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วรู้ว่าผมก่อไฟไว้ทุกคน เจอผมแล้วทุกคน ผมก็มีของดี ของท่านชีปะของท่านลุงเลี้ยงผีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาเข้ามากูจะเอาไฟเนี่ยยัดปากพวกมึงมา เข้ามาดิ จะไปไหนมึงจะไปไหนมึงมาเข้ามา มันไม่กล้าเข้ามาทุกคน ผมว่ามันก็กลัวไฟเหมือนกัน มันแอบอยู่หลังต้นไม้นะมันแอบอยู่หลังต้นไม้ทุกคนมันไม่กล้าเข้าหาผมเลยเนี่ย มันกลัวไฟ มา มา ไอ้สมิงชั่ว ไอ้สมิงชั่วมึงโดนไฟไปไง ไอ้สมิงชั่ว สมิงชั่ว มา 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 ไปไหนวะ ทุกคน มันหนีไปแล้ว มันหนีเข้าไปข้างในนี่นะ เมื่อครู่เนี่ยผมถีบมันเข้าป่าไปเนี่ย วิ่งกระเจิงเลยทีเนี้ย มันไม่กล้าเข้าใกล้ตัวผมเลยนะ มันถึงกับร้องลั่นออกมาเลย เมื่อโดนตัวผมนะ ไอ้สมิงวันเพ็ญ ขออภัยทุกคนไม่ใช่วันเพ็ญไอ้สมิงนางจันนะ มึงออกมา มึงจะออกมาแค่เสียง เอาตัวมึงออกมาเลยมา จะปิดชีพพวกมึงก็วันนี้แหละ ลูกพี่มึงอยู่ไหนวะ โอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมไปไล่ล่าตัวมัน เหมือนเสียงมันวิ่งอยู่บริเวณนี้นะ ไปไล่ล่าตัวมันก่อนนะครับทุกคน นะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับทุกคนไป